มาเดินค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเช้าวันจันทร์นะคะ วันนี้คุณครูจะมาถอนเงินนะคะ จากแอปดรอปริชกันนะคะ นี่เราเข้าไปตรงนี้เลยนะคะ ที่หน้าแอปก่อนแล้วก็ไปที่บัญชีนะคะ ไปที่คำว่า cash นะคะ กดที่คำว่าถอน ใส่รหัสผ่านแป๊บนึงนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ใส่บัญชีธนาคารที่เราเลือกไว้นะคะ ที่เราผูกไว้กับแอปกรุงไทยค่ะจำนวนเงินที่จะถอนวันนี้คุณครูจะถอนหมดเลย411นะคะ จะมีนะคะค่าธรรมเนียม ค่าหักภาษีเรียบร้อยเลย เราจะได้เงินเข้าบัญชีนะคะ 3,942 บาท กดถอนเลยค่ะ นะคะ กดนะคะ ยืนยัน รอรหัส OTP แป๊บหนึ่งนะคะ รอแป๊บหนึ่ง ขอรหัส OTP รอนะคะ มาแล้ว รหัส OTP ของเราคือ รอแป๊บนึงนะคะ 359271 359271นะคะ กดยืนยัน นะคะ เห็นไหมคะ เงินเด้งแล้วนะคะ วันนี้วันที่ 15 เดือน 8 นะคะ 3,737 บาทค่ะ นะคะ ถอนเงินสำเร็จแล้วนะคะ